งสารมันไม่คือแล้วมันสงสารมึงไหม
ไม่เคยหรอกไอ้เหี้ย
เอาแล้วมึงจะไปคบกับมันมึงจะไปอันนั้นทำมันทำไม เอาเป็นว่ามึงทำใจให้มันได้ ทำใจดี
กูเคยทำใจได้ที่ไหนทำใจไม่ได้หรอกมีแต่อกหักอย่างเดียว
ๆมึงต้องไปหาคนมาดามใจ
โดนทิ้งมากี่คนแล้วกูนี่
มึงต้องไปหาคนมาดามใจ
หาคนมาดามใจงั้นคนที่มึงเอาขึ้น
มีใครสักคนมีใครสักคนมาคบกูไหมไม่มีเนาะ
มึงก็ปรับปรุงตัวมึงก็เลิกอาบมึงก็ต้องอาบน้ำทุกวันมึงก็ต้องมีที่คนลงต้องบำรุงหน้าต้องแบบ
น้ำหอมต้องมีกลิ่น
มึงต้องแบบแต่งตัวดูเนี้ยบมากขึ้นมึงต้องแบบว่ามีเงินในกระเป๋าเงี้ย
ไม่ใช่คนเดิมอ่ะ ไม่ใช่คนเดิมเอางี้
ไม่ใช่คนเดิมมึงจะกลายเป็นคนที่หล่อเท่
เออเออมึงต้องแบบ หล่อไอ้บอล
อืม อย่าไปทำตัวสุงสิงกับพวกนั้นมากปลีกตัวออกห่างๆแยกตัวออกมา
เชื่อ เชื่อกู
มึงขยันทำงานเขาไว้ให้ขวยเขารักมึง
หรือมึงเลิกงานแล้วมึงไปขวานในห้องอ่ะ
กู
มึงทับเลิกสกปรกนะมึงเลิกสกปรกได้ไหม
กูพยายามจะเลิกตีห่างกับไอ้แชมป์แล้วแต่แม่งติดกูติดกูกู
เอาว่าถ้าเกิดมึงตอนเนี้ยมึงยังห่างไม่ได้มึงปรับที่ตัวเองไว้มึงต้องปรับมึงต้องดูแลตัวเองมากขึ้น อะไรที่มันดีมึงควรซื้อมาให้ตัวเอง
กูพยายาม
โฟมล้างหน้าดีๆเซรั่มใส่
เดี๋ยวสิ้นเดือนก็พามันไปซื้อพอละ
เออ
มัน
เดี๋ยวแม่ง
ไปเลยเถิดแล้วพอก่อนพอก่อน
เดี๋ยว